รุ่งเช้าณนิคมแห่งชาวถูลูชนบท พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นุ่งแล้วถือบาตรและจีวร โดยมีโอรสเจ้าลิจฉวีชื่อสุนัขขตะเป็นปัจฉาสมณะ สมัยนั้นมีอเจลกะคนหนึ่ง ชื่อโกรักขติยะ ประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปาก สุนัขขตะได้เห็นแล้วจึงมีความคิดว่า เขาเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ทราบความคิดดังนั้น จึงตรัสตำหนิสุนัขขตะว่า ดูก่อนโมฆบุรุษ แม้คนเช่นเธอ ก็ยังจักปฏิญาณตนว่าเป็นสักยบุตรอยู่หรือ สุนัขขตะจึงถามต่อว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ไฉนพระผู้มีพระภาคจึงตรัสกับข้าพระองค์ว่าอย่างนี้ ดูก่อนสุนัขขตะ เธอได้เห็นโกรักขติยะอเจลกะคนนี้ซึ่งประพฤติอย่างสุนัข เดินด้วยข้อศอกและเข่า กินอาหารที่กองบนพื้นด้วยปาก แล้วเธอจึงได้คิดต่อไปว่า เขาเป็นสมณะอรหันต์ที่ดีผู้หนึ่งมิใช่หรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้น พระผู้มีพระภาคยังทรงหวงพระอรหันต์อยู่หรือ ดูก่อนโมฆบุรุษ เราไม่ได้หวงพระอรหันต์ แต่ว่าเธอได้เกิดทิฏฐิลามกขึ้น เธอจงละมันเสีย ทิฏฐิลามกนั้นอย่าได้มีแก่เธอเลย และอีกเจ็ดวันโกรักขติยะเขาจักตาย ด้วยโรคอลสกะ ครั้นแล้วจักบังเกิดในเหล่าอสูรชื่อกาลกัญชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวง และจักถูกนำไปทิ้งที่ป่าช้าชื่อ วีระนัตถัมภกะ ด้วยสุนัขขตะไม่อยากให้คำพยากรณ์ของพระผู้มีพระภาคเป็นจริง จึงได้เข้าไปบอกกับโกรักขติยะว่า ท่านจงกินอาหารและดื่มน้ำแต่พอสมควร จงให้คำพูดของพระสมณะโคดมเป็นผิด เมื่อครบเจ็ดวัน สุนัขขตะได้ทราบข่าวว่า โกรักขติยะอเจลกะ ได้ตายด้วยโรคอลสกะ ตามคำของพระผู้มีพระภาค ดังคำพยากรณ์จริง ครั้งนั้นสุนัขขตะ จึงเข้าไปหาศพโกรักขติยะอเจรกะที่ป่าช้า แล้วจึงเอามือตบซากศพเข้าถึงสามครั้ง แล้วถามว่า ดูก่อนโกรักขติยะ ท่านทราบคติของตนหรือ ครั้งนั้นซากศพโกรักขติยะอเจลกะได้ลุกขึ้น พลางเอามือลูบหลังตนเองแล้วตอบว่า ดูก่อนสุนัขตะผู้มีอายุ ข้าพเจ้าทราบคติของตนอยู่ คือข้าพเจ้าไปบังเกิดในเหล่าอสูรชื่อกาลกัญชิกา ซึ่งเลวกว่าอสุรกายทั้งปวง แล้วล้มลงนอนหงายอยู่ณที่นั้นเอง